สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิ vip เช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน ปี หก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับ vip เช้าตัวเด่นก็คือ ห้า กับ แปด หก กับ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า หก ห้า แปด ห้า เก้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม แปด ห้า แปด หก แปด เก้า เนาะ จับคู่ก็ ห้า แปด แปด ห้า หก เก้า เก้า หก แปด เก้า เก้า แปด ห้า หก หก ห้า นะคะ เก้า แปด หก ห้า แปด สอง สาม หก ห้า หก เก้า ห้า เนาะ จับคู่ เลขคู่เลขคี่เนาะ ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า สาม ห้า เก้า เจ็ด ห้า เก้า เก้า หก แปด ศูนย์ หก แปด สอง หก แปด สี่ หก แปด แปด เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปบ่าย แปด กับ หนึ่ง ห้า กับ สอง แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด ห้า แปด หก แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง แปด หก แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง แปด สอง จับคู่ก็ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สอง ห้า ห้า สอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ทั้งสองแนวทางนี่เนาะ จับคู่ลุ้นด้วยกันนะคะ ห้า กับ แปด มาเหมือนกันนะ ต่างกัน หนึ่ง กับ สอง หก กับ เก้า นะ ห้า แปด หนึ่ง ห้า แปด สอง เนาะ หก เก้า สาม หก เก้า ห้า หก เก้า หนึ่ง ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ